เมื่อก่อนสามีฉันชอบร้องเพลงเนี้ย
มีเมียคราวแม่ปวดใจแท้อายเพื่อนฝูงไปไหนต้องให้เราจูงแถมยังขี้หึงงี่เง่า
แต่เดี๋ยวนี้สามีฉันก็เปลี่ยนไป
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็มี
รู้ไหมว่าเคล็ดลับของฉันคืออะไร ซ้อเจ็ดเซทคัพเปลี่ยนชีวิตคู่ของคุณให้มีสีสัน ช่วยแก้ไขปัญหาภายในของคุณผู้หญิง เพิ่มขนาดทรวงอกให้ใหญ่ได้ตามต้องการ เพียงทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้ง คุณจะสังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลง ซ้อเจ็ดเซทคัพจัดจำหน่ายโดย ซ้อเจ็ดคอสเมโทโลจีจำกัด
สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อ ดีเจ Sonya ศูนย์ แปด สี่ เก้า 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 เจ็ด เก้า เก้า ห้า โปรดระวังสินค้าปลอมและลอกเลียนแบบ
ซ้อเจ็ดเซทคัพชะลอความแก่ คืนความสาว ผิวขาวอ่อนเยาว์